Gooพิจิตรพอดแคสต์สบายดีกันนะ พร้อมดำดิ่งสู่เมืองพิจิตรดินแดนจระเข้ดุในตำนานกันหรือยังครับ วันนี้เราจะมาไขความลับกันเอ่อที่ซ่อนอยู่ในวัดถ้ำชาละวัน และก็ปฐมองค์พระพิจิตรศักดิ์สิทธิ์ว่ามันเกี่ยวพันกับตำนานพญาชาละวันอันเลื่องลือได้ยังไง
ค่ะ เริ่มกันที่วัดถ้ำชาละวันเลยนะคะ อยู่ในตำบลคลองคะเชนอำเภอเมืองพิจิตรนี่เอง คือถึงแม้ประวัติการสร้างแบบชัดๆ สมัยรัชกาลที่ ห้า ราวๆ ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยเอ่ออาจจะยังไม่แน่ชัดนัก แล้วก็เคยเป็นวัดร้างมาก่อนด้วย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ก่อนที่จะบูรณะกันใหม่จริงจังตอนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แต่จุดที่ทำให้วัดนี้พิเศษจริงๆ ก็คือความเชื่อค่ะ ความเชื่อที่หยั่งรากลึกว่าตั้งอยู่ใกล้กับถ้ำของพญาชาละวันในตำนานนั่นเอง
อืม
ปัจจุบันนี้ท่านเจ้าอาวาสพระครูสังฆรกิติคุณวรธรรมโม ก็พัฒนาวัดอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ สวยงามขึ้นเยอะ
น่าสนใจตรงความเชื่อเรื่องถ้ำนี่แหละครับ คือพอพูดถึงตำนานพญาชาละวันปุ๊บ ทุกคนก็จะนึกถึงเรื่อง เอ่อ ตากับยายเก็บไข่จระเข้มาเลี้ยง
ใช่ค่ะสระไข่สระตายายอะไรพวกนั้น
ใช่ใช่ แล้วจระเข้ก็เติบใหญ่กลายเป็นจระเข้เจ้า แล้วก็เอ่อไปขุดถ้ำอาศัยอยู่ในแม่น้ำน่านเก่า ซึ่งเขาเชื่อกันว่าอยู่แถวแถววัดนี้แหละ
อือหือ
เลยเป็นที่มาของชื่อถ้ำชาละวันตรงนี้
ถูกต้องค่ะ แล้วที่วัดก็มีรูปปั้นพญาชาละวันให้คนมาขอพรเรื่องโชคลาภความรักอะไรแบบนี้ด้วยนะ
ครับ แต่ว่านะคะ ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่ง คือมันมีถ้ำชาละวันอีกแห่งหนึ่ง ที่คนมักจะสับสนกัน
อ้าวมีที่เหรอครับ
มีค่ะ อยู่ในอุทยานเมืองเก่าพิจิตร ข้างๆวัดมหาธาตุอะค่ะ อันนั้นเป็นถ้ำที่ปรากฏในวรรณคดีเรื่องไกรทองเลย
อ๋อ ครับครับ
แต่ปัจจุบันถ้ำนั้นตื้นเขินไปมากแล้วนะคะ มีแค่รูปปั้นไกรทองสู้กับชาละวันอยู่ตรงปากถ้ำ อันนี้คือเป็นคนละจุดกับบริเวณที่เชื่อว่าเป็นถ้ำดั้งเดิมจริง ๆ ที่อยู่ใกล้วัดถ้ำชาละวันนี้นะคะ
การมีสถานที่สองแห่งที่เชื่อมโยงกับตำนานเดียวกันนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิธีที่ตำนานเหล่านี้มันเติบโตหรือว่าหยั่งรากในชุมชนได้บ้างไหมครับ เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ คือมันอาจจะสะท้อนว่าตำนานเนี่ยมันมีชีวิตนะ มันปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลา หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าแต่ละที่เนี่ยก็มีแง่มุมของตำนานที่ต่างกันไปนิดหน่อย
อืม
หรือว่าผู้คนในแต่ละยุคสมัยเนี่ยก็เชื่อมโยงเรื่องราวเข้ากับพื้นที่ที่พวกเขารู้จักคุ้นเคยมากขึ้นทำให้ตำนานมันยิ่งดูแข็งแรงขึ้นในความรู้สึกของคนแถวนั้นนะคะ
เข้าใจเลยครับ ทำให้ตำนานมันดูเอ่อจับต้องได้มากขึ้น ทีนี้มาถึงองค์พระประธานในอุโบสถวัดถ้ำชาละวันบ้าง พระพิจิตรพุทธมงคลวิโรจน์ชนวรธรรมโมภาสหรือพระปฐมองค์พระพิจิตรองค์นี้สำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะสำคัญมาก ท่านเป็นหนึ่งใน แปดสิบเก้า พระพุทธรูปสำคัญประจำรัชกาลที่ เก้า เลยนะคะ แล้วสิ่งที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือพุทธศิลป์ค่ะ คือท่านถอดแบบมาจากพระเครื่องดังอย่างพระพิจิตรกลีบบัว
ครับผม
แต่เป็นการหลอมรวมศิลปะสองสกุลช่างที่แบบว่า น่าทึ่งมากคือมีทั้งความเป็นสุโขทัย
สุโขทัยนี่คือยังไงครับ
ก็จะเห็นจากพระวรกายที่สมส่วน บึกบึน แข็งแรง แต่ว่าพระพักตร์ท่านจะแย้มพระโอษฐ์นิดๆแบบมีเมตตา
อ๋อครับ
แล้วก็ผสานกับความอ่อนช้อยแบบเชียงแสนหรือล้านนา ที่พระพักตร์จะดูนุ่มนวลขึ้น พระนาสิกโด่งงาม การผสมผสานแบบนี้มันไม่ใช่แค่สวยงามนะคะ แต่มันยังสะท้อนถึงการรวมศูนย์ความศรัทธา แล้วก็ศิลปะจากแว่นแคว้นสำคัญในอดีตด้วย
โห การผสมผสานศิลปะแบบนี้เองสินะครับ ที่อาจจะยิ่งเสริมพลังความศักดิ์สิทธิ์ในความรู้สึกของผู้คนเข้าไปอีก จนมีเรื่องเล่าลือกันว่า ใครมาขอพรอะไรก็มักจะสมหวัง
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ ความงามที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ย ประกอบกับเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ที่คนเขาบอกต่อๆกันมา ก็เลยมีคนมาบนบานศาลกล่าว แล้วก็แก้บนด้วยหมูบ้าง ประทัดบ้างกันอยู่เรื่อยๆ ค่ะ
ครับ
นอกจากองค์พระประธานแล้วนะคะ ในวัดก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลย
มีอะไรอีกบ้างครับ เล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ก็จะมีหลวงพ่อหินศักดิ์สิทธิ์ อันนี้เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่เลยค่ะ อยู่คู่วัดมานาน เป็นศูนย์รวมใจของผู้คน
อือหือ
แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุ อันนี้ได้รับประทานจากสมเด็จพระสังฆราชเลยนะคะ ประดิษฐานอยู่ในวิหารให้เราได้สักการะกัน มีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณด้วย แล้วก็ล่าสุดเลยค่ะ เพิ่งสร้างเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เอง คือพระพิจิตรสำริดผล เป็นองค์จำลองจากองค์พระประธานนะคะ
อ๋อ องค์สำรองพระพิจิตรสำฤทธิผลนี่ท่านมีความพิเศษยังไงครับ
คือท่านสร้างด้วยเนื้อสำริดแบบพิเศษเลยค่ะ ผสมทั้งทองคำ เงิน ทองแดงแท้ๆ ทำให้สีวรรณะของท่านจะออกแดงๆอมคล้ำ คล้ายๆสีนาคหรือสีมะขามเปียก สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ
จุดประสงค์หลักๆ เลยก็คือสร้างเพื่อให้ประชาชนได้สรงน้ำท่านในช่วงสงกรานต์ได้สะดวกขึ้น แล้วก็สามารถอัญเชิญไปในงานมงคลต่างๆ ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็เชื่อกันว่าท่านประทานพรด้านโภคทรัพย์ ความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งอันเนี้ยก็จะเชื่อมโยงกับประเพณีสำคัญของวัดเลย คือการแห่สรงน้ำพระพุทธรูป แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก เมษายนของทุกปีนะคะ
โอ้โห ฟังดูแล้วทั้งตำนาน เรื่องเล่า สถานที่จริง แล้วก็ความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ นี่มัน สานสัมพันธ์กันอย่างน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ เมืองพิจิตรนี่ดูจะมีมิติที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะเลย
แน่นอนเลยค่ะ ตำนานอย่างพญาชาละวันเนี่ย ถึงแม้จะฟังดูเหมือนเหนือจริงไปบ้าง แต่มันสะท้อนความผูกพันระหว่างผู้คนกับสายน้ำ วิถีชีวิต แล้วก็ความเชื่อที่ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่นนะคะ การมีสถานที่อย่างวัดถ้ำชาละวัน หรือว่าถ้ำในอุทยาน เป็นเหมือนหมุดหมายเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เรื่องราวเหล่านั้นมันฝังแน่นอยู่ในวัฒนธรรมท้องถิ่น
ครับ
มันอาจจะทำให้เราลองตั้งคำถามต่อไปได้นะคะว่า เรื่องเล่าปรำปราเหล่านี้เนี่ยมันยังคงหล่อหลอมความคิด หรือว่าตัวตนของผู้คนในปัจจุบันได้ยังไงบ้าง
เป็นมุมมองที่ชวนให้ขบคิดต่อยอดได้ดีจริง ๆ ครับสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวเมืองพิจิตรในครั้งนี้ เอ่อ ก็คงต้องพอเท่านี้ก่อนนะครับ ใครสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากฟังเรื่องราวอื่น ๆ จากเมืองพิจิตรก็ลองย้อนกลับไปฟังการพูดคุยครั้งก่อนๆของเราได้นะครับ Gooพิจิตรพอดแคสต์ขอให้เป็นวันที่ดีของคุณ แล้วกลับมาฟังกันใหม่อีกครั้งนะครับ